มาเนี่ยต้องมูฟนะครับเพื่อวนอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ
เริ่มจากนำสิงโตทองฮักกามาฝึกสอน
นะฮะถนนสามารถปิดได้เลยนะฮะ
และเล่นในวันเทศกาลตรุษจีนครั้งแรกคือท่านหัวอี้เจิน
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ นำเสามาอยู่กลางถนนนะคะ
ท่านนี้
ครับผม
ถือว่าเป็นปรมาจารย์ของการเชิดสิงโตฮักกาปากน้ำโพ
ตอนนี้ก็ รถ โรงงานปริ้นปากน้ำโพก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะต้อง
หลังจากที่ท่านได้จากโลกนี้ไป
ครับ
ใช้
ก็มีลูกศิษย์สอนสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
360 องศาเลยนะคะตรงนี้เราจะจุดพลุเป็น 4มุมเลยนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะขอความกรุณาทุกท่านที่อยู่ตรงเสานะคะ
ในขบวนสิงโตฮักกาประกอบไปด้วย กิเลนฮักกา
ตอนนี้เราจะขยับเสามาอยู่กลางถนนแล้วนะคะ
เทพเจ้าชัย
เพื่อให้มังกร
เทพมังกร
ขึ้นเสาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ลกชิ่ว เหล่าเทพที่จะดลบันดาลความสุขความร่ำรวย
ค่ะแล้วก็จุดพลุด้วยยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา
และอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงให้ทุกท่าน
สมกับการรอคอยทุกท่านรอตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะคะ
ครับ
จากนั้น
ในส่วนของคณะมังกรทองครับยายเสียมเดี๋ยวเราจะมี
ขอเรียนเชิญผู้เข้าชมขบวนฮักกา เดินเข้ามาใกล้ๆองค์เทพ
ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับตำนานมังกรทองมาเล่าถึงตำนาน
สัมผัส จับต้องอุปกรณ์สิ่งของที่ท่านถือไว้ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน
มังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพให้เราฟังด้วย
สร้างกุศล
จ้า
นะครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะ
ตัวเล็กน้อย ใจที่เสียสละและก็มาก
ค่ะตอนนี้นะคะได้
ใจที่ให้
โรงงานปริ้นปากน้ำโพนะคะ
มีความสุข
ก็กำลังเคลียร์พื้นที่
ทำบุญย่อมได้บุญ
ระวังขานะคะ คุณหนูคุณน้องระวังขาด้วยจ้าลูกระวังขานะคะ
วันสิริมงคลปีใหม่ ทางคณะกรรมการบริหารสมาคมฮักกา
แล้วก็จับบุตรหลานของท่านไว้เรียบร้อยนะคะ
ขออวยพรให้ทุกท่าน
เขียนชื่อ
เฮงๆรวยๆ
เบอร์โทรศัพท์นะคะผู้ปกครองใส่ในกระเป๋าบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ
สุขภาพแข็งแรง กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
เมื่อเดี๋ยวมังกรทองมาเนี่ยคนจะแน่นมากนะคะแน่นมากกลัวจะพลัดหลง
ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านครับ
อย่าเพิ่งเข้ามานะครับขบวนยังไม่หมดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้องรอรถไปก่อนนะครับ นะฮะรอรถไปก่อนนะครับต้องรอรถไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ นะครับเดี๋ยวไปไม่ได้นะครับ รถยังไม่หมดนะครับรถขบวนยังไม่หมดนะครับ อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ และก็ตามที่ผมได้บอกไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะมีผู้ที่มาที่หลังเนาะมาอยู่ข้างหน้าผู้ที่เขานั่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าหลังจากที่คณะมังกรนะครับให้ท่านไปอยู่ในเขตบริเวณที่แสดงได้ให้ผู้ที่นั่งหน้านะครับนั่งลงนะครับที่อยู่ด้านหน้านั่งลงแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องนั่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังต้องขยับอีกอยู่ดีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าทำไมเป็นขบวนสิงโตฮากานะคะ เพราะว่าสิงโตฮากาจะไปแสดงโชว์ที่สี่แยกที่เลยของเราไปนะจ๊ะ ค่ะทุกท่านนะคะขณะนี้สิงโตฮากานะคะท่านที่ต้องการจะชมเต็มรูปแบบนะคะก็เรียนเชิญนะคะตามสิงโตฮากาไปได้เลยนะจ๊ะ
สำหรับคณะสิงโตฮากานะครับในส่วนของผู้สนับสนุนนะครับโดยโตโยต้านครสวรรค์1981นะครับ
ขบวนสิงโตฮากานะคะโตโยต้าผู้สนับสนุนอีกสักครู่ท่านใดที่ต้องการชมขบวนสิงโตฮากาเต็มรูปแบบต่อตัวขึ้นห้างนะคะขึ้นแค่ เชิญชมได้นะคะตรงจุด ธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์นะคะสำหรับสิงโตฮากานะจ๊ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับคณะสิงโตฮากานะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับฮากาหน่อยค่ะขอบคุณค่ะนะคะค่ะค่ะ
ครับผม
สิงโตทองฮากานะคะค่ะตอนนี้ต่อตัวให้ทุกท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเต็มรูปแบบตรงธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์นะจ๊ะขึ้นแค่ให้ทุกท่านได้ชมต่อตัวด้วยนะคะ ค่ะท่านใดต้องการชมเต็มรูปแบบตามฮากาได้เลยนะคะตามฮากาได้เลยค่ะ เพราะการแสดงจะแสดงพร้อมกันหมดทุกจุดนะคะทุกจุดค่ะ
ลงไปเบื้องหลังแสดงยศสมบัติ มือถือพู่แสดงถึงบริวารสมบัติ ส่วนไปเป็นเด็กผู้ชายเพราะหมายถึงการสืบต่อวงศ์ตระกูล ค้างคาวเป็นสัญลักษณ์เพราะพ้องเสียงกับคำว่าความสุขวาสนา ลก ลกในภาษาแต้จิ๋วหรือลู่ภาษาจีนกลางหมายถึง บุญวาสนาอำนาจเกียรติยศ ลักษณะของลกเป็นรูปขุนนางจีนสวมหมวกมีปีกหมวกกางออกไปสองข้าง
ค่ะสำหรับขบวนสิงโตฮากานะคะ
มือถือคทาอยู่ ซึ่งเป็นคทาแห่งความสมปรารถนา
เราก็จะมีขบวนของเขาเรียกว่าหกหลกสิวนะคะ
มีกวางเป็นสัญลักษณ์ เพราะพ้องเสียงกับคำว่า
หกหลกสิวนะคะมีอำนาจวาสนาอายุยืนยาวนะคะค่ะก็จ่าวิรัตนะคะจ่าวิรัตปลาจ่าวิรัตนะคะเป็นผู้สนับสนุนนะคะ
ยศถาบรรดาศักดิ์ ซิ่ว ซิ่วในภาษาแต้จิ๋ว หรือโซ่ภาษาจีนกลาง
เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นนะคะเป็น
หมายถึง อายุยืน
หกหลกสิวนะคะ
ลักษณะของซิ่ว เป็นรูปชายชราหน้าตาใจดี หนวดเครายาวสีขาว ศีรษะล้าน ส่วนหน้าผากโหนกนูนเห็นชัดเจน มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งถือผลท้อ ซึ่งเป็นผลไม้แห่งความยั่งยืน
ขบวนเคลื่อนเลยจ้าขบวนเคลื่อนเลยนะคะ
และมักจะมีนกกระเรียนขาวอยู่ข้างกาย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอายุยืนยาว
แล้วก็ ช่วยก้อนทองนี่เขาเรียกโป่โป่เกาเซ็ง ทำอะไรมีแต่ความเจริญก้าวหน้าท่านใดจะหยอดเงินก็ได้นะคะ
กว่า 13 ปีที่เราสมาคมฮักกานครสวรรค์ ได้นำชัยสิงเอียะและฮกลกซิ่ว
จ้ะ โป่โป่เกาเซ็ง
มาอวยพรแก่ทุกท่านในเทศกาลตรุษจีน
ทำอะไรมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
ให้ประสบแต่โชคลาภและพลานามัยที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา
เห็นไหมคะท่านจะเห็น
และในวันพรุ่งนี้เราจะนำชัยสิงเอียะและฮกลกซิ่วเดินอวยพรแก่บริษัทห้างร้านถึงหน้าบ้านท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมฮักกานครสวรรค์
จ้าอันนี้นะคะก็จะเป็น6หลกสิวนะคะ6อำนาจวาสนานะคะก็มีบุญบารมีสิวนะคะสิวก็อายุยืนยาวจะถือลูกท้อถือไม้เท้านะจ๊ะจ้ะ